โลกทุกวันนี้มันก้าวไปแล้ว ปรับปรุงตัวเองในด้านต่างๆ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้สมกับคำว่าวิทยาฐานะที่ตัวเองได้รับ และผลพลอยได้ก็คือเราได้วิทยาฐานะ มันเป็นสิ่งที่ควรจะคู่กับข้าราชการครูของเรา นอกเหนือจากที่ว่าเป็นหน้าที่การงานของเราแล้ว สิ่งที่เราทำให้กับเด็กได้ ก็ตรงนั้นก็คือเป็นสิ่งที่น่าจะภูมิใจมากที่สุดครับ ในส่วนของวิชาพละศึกษาของผมเองนะครับ ผมมีการคุย พี แอล ซี กับคุณครูที่อยู่ในกลุ่มเครือข่ายเดียวกัน เหมือนกับว่าเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคล้ายๆกับเรามีการ พี แอล ซี กับเพื่อนที่อยู่ต่างโรงเรียนด้วย และที่สำคัญก็คือที่นี่เราเราจะมีการ พี แอล ซี ของคุณครูทั้งโรงเรียนนะครับ เราสามารถที่จะนำปัญหาที่เราพบเห็นในในคาบเรียนของเราอะไปปรึกษากับคุณครูที่เขาสอนประจำวิชาได้ครับ ฝึกปล่อยมือด้วยลูก ฝึกปล่อยมือด้วย ฝึกปล่อยมือด้วย โอเค ระวังจนเพื่อน โอเค เปลี่ยน ประเด็นท้าทายของผมก็คือเป็นในเรื่องของการฝึกเด็กที่พัฒนาทักษะของเด็กในเรื่องของการเล่นลูกสองมือล่าง โดยการให้เพื่อนคู่โยนให้นะครับของกีฬาวอลเลย์บอล ซึ่งผมหยิบมาเป็นประเด็นท้าทายเพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาในปี หกสี่ หกห้า นะครับ ก็คือประเทศของเราประสบกับไวรัสโคโรนานะครับ ก็เลยมันการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับพละครับ มันก็หยุดชะงักไปด้วย เพราะว่าเราเราจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์นะครับ แล้วกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมการออกกำลังกายหรือว่าเป็นการที่ให้ทักษะแบบนี้เขาขาดไปในช่วงนั้น บางคนเห็นลูกวอลเลย์เห็นลูกบอลไม่กล้าไม่กล้าจับไม่กล้าแตะ เมื่อเราเข้าไปสอนแล้วเราจะเห็นว่าทักษะกีฬาของเด็กแต่ละประเภทมันจะขาดไป ผมก็เลยหยิบประเด็นนี้เป็นประเด็นท้าทายขึ้นมาทำในในส่วนของ วPA ของผมครับ เพื่อพัฒนาเด็กให้กลับมามีทักษะในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลเพิ่มมากขึ้นครับ จริงๆแล้วอ่ะคำว่าพละศึกษามันจะมีเด็กบางกลุ่มที่เขาไม่ชอบด้วย ดังนั้นเราเรากลับเอาเอาเด็กทุกคนนะครับมาละลายพฤติกรรมด้วยกัน โดยการที่ก็จับพวกเขาเล่นด้วยกัน แล้วผมจะใช้เทคนิคหนึ่งวิธีการหนึ่งในการเรียนก็คือใช้คำว่าเพื่อนเพื่อนสอนเพื่อน ก็ดึงเพื่อนที่เก่งด้านกีฬามาช่วยสอนเขา มันก็จะสามารถเพิ่มเพิ่มทักษะของเขาไปได้ แม้อาจจะไม่เก่งแต่เขาก็มีทักษะติดตัวของเขาครับซึ่งผลออกมาในปี หกห้า ก็คือเด็กสามารถเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ทั้งสองรายการก็คือทั้งประเภทของ สิบสอง ปีหญิงแล้วก็ สิบสอง ปีชาย ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่ดีมันก็เป็นเรื่องที่จะเชื่อมโยงแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอด องค์ความรู้นั้นให้กับเด็กได้ลำดับขั้นตอนการสอนอาจจะต่างจากวิชาอื่นไปบ้างเพราะว่าของผมมันจะเน้นที่การทักษะการปฏิบัติแล้วก็การนำไปใช้ครับผมก็เลยแบ่งการจัดการเรียนการสอนเป็นห้าขั้นขั้นที่หนึ่งก็คือในส่วนของขั้นเตรียมเป็นการตรวจสุขภาพเด็กก่อนจากนั้นต่อด้วยการบริหารร่างกาย ส่วนขั้นที่สองก็คือขั้นของการสอนเราก็จะมีการนำเข้าสู่บทเรียนโดยให้เป็นการละลายพฤติกรรมเด็กโดยการให้เด็กเล่นเกมการส่งบอลจากนั้นก็เราทบทวนบทเรียนที่ที่เราเรียนมาในชั่วโมงที่แล้วเพื่อเป็นการทวนทักษะเดิมของเขาซึ่งจะเชื่อมโยงกับตัวชี้วัดที่สองแล้วก็ตัวชี้วัดที่สี่ขั้นที่สามก็คือจะเป็นของการขั้นฝึกหัดการฝึกตรงเนี้ยเราจะเน้นไปที่ให้เด็กได้ปฏิบัติให้มากที่สุดเกิด active learning มากที่สุดให้เขาแก้ปัญหาได้มากที่สุดโดยเราให้คำแนะนำตัวนี้ก็จะเชื่อมโยงกับตัวชี้วัดที่หนึ่งตัวชี้วัดที่สามแล้วก็ตัวชี้วัดที่เจ็ด ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองขั้นที่สี่นะครับก็คือขั้นการนำไปใช้โดยให้จับกลุ่มนะครับเหมือนกับเป็นการแข่งขันตัวนี้ก็จะเชื่อมโยงกับตัวชี้วัดที่สี่แล้วก็ตัวชี้วัดที่แปดขั้นสุดท้ายก็คือขั้นของการสรุปก็จะเป็นการสรุปบทเรียนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กได้มีซักถามเกี่ยวกับข้อสงสัยที่เขามีอยู่นะครับแล้วก็นัดหมายการเรียนในชั่วโมงถัดไปก็จะเชื่อมโยงกับตัวชี้วัดที่ห้าแล้วก็ตัวชี้วัดที่หกบางคนอาจจะว่าหนึ่งคาบทำไม่ได้หรอกในแปดตัวชี้วัดจริงๆแล้วแผนการจัดการเรียนรู้หนึ่งแผนอะครบครอบคลุมด้วยถ้าเราเราสอนจริงๆตามแผนแบบนี้จริงๆผลที่จะเกิดขึ้นก็คือผลลัพธ์ก็จะตกไปที่ผู้เรียนก็คือผู้เรียนได้ได้เกิดการเรียนรู้ต่างๆที่ที่ตามที่เราต้องการที่นี่นะครับการออกกำลังกายถือว่าเป็นเรื่อง ที่ทางคณะครูแล้วก็ทางโรงเรียนให้ความสำคัญเราจะใช้วิธีการแทรกเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของเขาแล้วเราแทรกเข้าไปบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในส่วนของการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับในส่วนของการออกกำลังกายเราจะมีอยู่สองวันหลักๆก็คือวันอังคารกับวันพฤหัสหลังบ่ายสามเราจะให้เด็กผ่อนคลายโดยการออกมาเล่นกีฬาที่เขาชอบทุกๆวัน
ดีครับ แล้วก็มีความสุขครับ เพราะว่าได้ออกกำลังกายด้วยครับ
จริงๆตัวส่วนตัวหนูอะค่ะ แบบเป็นคนไม่ค่อยมีทักษะอะไรมากค่ะ แต่พอได้ขึ้นป หก มาคุณครูได้สอน แล้วก็ได้เห็นเพื่อนๆเล่น ก็รู้สึกน่าเรียนสนุกด้วยค่ะ ก็อยากให้คุณครูสอนสนุกๆแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ